สวัสดีครับพี่ๆทุกท่านวันนี้พบกับช็อตเด็ดโบราณอีกแล้วนะครับฝากกดถูกใจกดติดตามด้วยนะครับเพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆครับ ต้องขออภัยด้วยนะครับไม่ได้ลงคลิป สองสาม วันครับ ต้องขออภัยจริงๆครับ มาพบองค์แรกเลยครับ ต้องขอโทษจริงๆนะไม่ได้ลงคลิป นี่เป็นปู่ทวดนะพี่ องค์นี้ขอพันห้า ต่อไปครับ เป็นปู่ทวดพิมพ์หน้าจีนนะพี่ พี่ดูครับ องค์นี้ขอพันเจ็ดครับ ต่อไปครับ เป็นปู่ทวดปั๊มซ้ำนะพี่ องค์นี้ขอพันห้าครับ ต่อไปครับเป็นปู่ทวด องค์นี้ขอพันห้าเหมือนกันครับ ต่อไปครับเป็นหลังหนังสือนะพี่ พี่ดูเซียนวิ่งครับ พี่ดูหน้าดูตาท่านครับ องค์นี้ขอพันห้าเหมือนกันครับ ต่อไปครับ องค์นี้เป็นปู่ทวด พี่ดูธรรมชาติของพระ องค์นี้ขอพันหนึ่งครับ สำหรับวันนี้ก็มีประมาณนี้นะครับ ถ้าพวกพี่สนใจองค์ไหนก็โทรหาผมได้เลยครับ ศูนย์ หก สาม ศูนย์ แปด ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง เจ็ด สี่ ครับ ถ้าผมพูดผิดพลาดประการใดผมก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณครับ